สวัสดีครับพบกับ1ซาโปมิวสิกนครปฐมกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำกล่องแยกลายคาราโอเกะนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับคาราโอเกะของเรานั่นเอง กล่องแยกลายในวันนี้ก็คือ1 soundpro Blackbox 7.1 นะครับตัวนี้นะครับออกแบบมานะครับเพื่อแก้ปัญหาหลายๆอย่าง สำหรับกล่องรุ่นเก่าๆนะครับเช่นแจ็คเล็กนะครับแจ็คเล็กก็จะเกิดปัญหาว่าหน้าสัมผัสนะครับมันเล็กเพราะตัวแจ็คมันเล็กนะครับ ในเมื่อมันแจ็คมันเล็กขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาว่า เสียบแล้ว มันหลุดง่ายหน้าสัมผัสมันต้องคอยขยับอยู่เรื่อย เราก็เลย วางแผนกันว่าจะต้องแก้ปัญหานี้นะครับเพื่อให้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ราบรื่นตลอดทั้งงานนะครับก็เลยผลิตเป็นแจ็คโฟนใหญ่ นะครับเป็นแจ็คโฟนใหญ่ทีนี้แจ็คโฟนใหญ่แล้วก็ออกแบบชิปใหม่ วางภาคจ่ายไฟใหม่ ให้ไฟแรงขึ้นนะครับเพื่อ ความละเอียดของดนตรีที่ดังออกไปเนี่ยมันดังมากกว่ากล่องรุ่นเก่าๆนั่นเองนะครับเมื่อแจ็คใหญ่นะครับมาใส่แจ็คใหญ่ครับมันจะแน่น แน่นมากนะครับ ยังไงก็ไม่หลุดนะฮะเขย่าเขย่าเขย่าก็ไม่หลุดนะครับเพราะมันเป็นแจ็คใหญ่ ในแจ็คใหญ่ตัวนี้นะครับเราก็จะให้ไปพร้อมกับ ชุดสาย multi-core นะครับตัวนี้เป็นสาย multi-core 3 เมตรนะครับอย่างดีเลย สัญญาณ นิ่งนะครับเมื่อเราใช้2ตัวนี้ร่วมกันแล้วนะครับ เสียงก็จะคมชัดหนักแน่นขึ้น ระหว่างแยกลายกับไม่แยกลายนั้น อันไหนดีกว่ากัน ถ้ามุมมองบางคนก็บอกว่าไม่แยกลายไม่จำเป็นหรอกนะครับ2ลายก็พอแล้ว แต่ผมอยากจะให้มองอีกมุมหนึ่งครับว่า แยกลายดียังไง ไม่ต้องพูดกันถึงเรื่องมือใหม่มือเก่าเพราะทุกคนเป็นมือใหม่กันทั้งนั้นแม้กระทั่งผมเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วก็เป็นมือใหม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่เริ่มกันวันนี้พรุ่งนี้คุณก็ไม่เป็นหรอก ถ้าคุณได้มีของเล่นก็เหมือนคุณได้มีรถขับวันนี้คุณอาจขับรถไม่เป็นแต่ถ้าคุณมีลองมีขับคุณก็จะขับเป็นในวันข้างหน้าผมถึงจะมาแนะนำว่าข้อดีของการแยกลายคืออะไร คุณลองนึกภาพนะครับเวลาทุกวันเนี่ยเราเปิดเพลงคาราโอเกะเปิดออกมา2 channel ใน mix เรามีอะไร mix ถูกๆก็จะมีแค่ EQ 3 เม็ด Low Mid High แพงขึ้นมาหน่อยก็มี4เม็ดนะครับปรับ frequency ย่านกลางได้ถ้า mix แพงๆก็มี5เม็ดถูกไหมครับ แต่ทีนี้เสียงทุกเสียงมันมากองรวมกันเวลาคุณบิดเสียงแหลม high ขึ้นมาคุณต้องการให้ hi-hat คมขึ้น hi-hat คุณคมขึ้นจริง แต่เสียงอื่นล่ะมันตามด้วยกระเดื่อง ทอมเบส ดนตรีชิ้นอื่นๆมันก็จะเบนไปในทางเดียวกันคือแหลมกันไปหมดเลยเพราะคุณอยากให้กระเดื่องมันแน่น คุณบิด low ขึ้นมาปุ๊บเบสคุณก็จะบานทันที เพราะมันตามกันหมดทอมคุณก็จะบานทันทีเลย ทีเนี้ยการแยกลายก็คือแก้ปัญหาตรงจุดนี้ก็คือกระเดื่องก็ปรับไปเลย EQ ใคร EQ มันนะครับ เบสจะหนักแค่ไหนก็ EQ ใคร EQ มันอีกนะครับ hi-hat เราไม่ต้องการเรื่องเสียง low มารบกวนแล้วก็ low ออกไปนะครับ เนี่ยเวลาเราผสมผสานออกมาแล้ว มันอร่อยกว่า มันน่าฟังกว่า มันนุ่มมันนวลและข้อดีก็คือเราสามารถเล่นชิ้นดนตรีนั้นๆ ได้อย่างอิสระ เพราะบางคนเนี่ยที่ทำมาสองลายผมบอกได้เลย ไม่มีใครทำสองลายได้ถูกใจทุกๆคน ขนาดกินข้าว เรายังกินรสชาติคนละรสชาติ ต้องเติมนู่นเติมนั่นเติมนี่ บางคนก็อาจจะบอกว่าขอ snare ให้มันดังหน่อย hi-hat ให้มันจิกหน่อยนะครับ เบสดังอีกนิด tom solo ดังอีกหน่อย ดนตรีชั้นนั้นดังอีกหน่อย ก็คือการแยกลายเหมือนวงดนตรีเล่นสดนั่นเองนะครับ ก็นี่คือข้อดีของการแยกลาย คล้ายๆกับการกินก๋วยเตี๋ยว และถามแม่ค้าว่า มีเครื่องปรุงไหมขอพริกหน่อย ขอน้ำปลาเพิ่มนะครับ น้ำตาลหน่อยรสชาติมันดีขึ้น แต่ถ้าถามว่ากินแบบไม่เติมได้ไหมได้นะครับ มันก็อร่อยอยู่แหละ แต่ถามเถอะ มันต้องเติมอ่ะ มันถึงได้รสชาติ มันเหมือนกับการทำดนตรี เติมสีเติมสันให้มันไป บางคนอาจจะว่า โอ้ยมันเติมจนมันผิดเพี้ยนไป คือคนอื่นก็ช่างเขา แต่เรามีความสุข นั่นคือจุดมุ่งหมายของการฟังดนตรี ฟังดนตรีไม่ต้องมีกฎเกณฑ์ว่ามาตรฐานเป็นแบบนั้น มาตรฐานเป็นแบบนี้ คือมาตรฐานหูฉันชอบแบบนี้ก็คือแบบนี้ ผมเคยเจอลูกค้าอยู่คนหนึ่ง โอ้โห ปรับได้แบบ ผมฟังไม่ได้จริงๆ แต่เขาบอกเขาชอบอ่ะ เขาชอบแล้วเขาให้เงินเรา โอเคนะครับ แต่ทีนี้แต่ถ้าเราเป็นในกรณีที่เราไปออกงานก็ปรับยังไงก็ได้ให้ลูกค้าชอบ พอเสียงดนตรีดีนะครับ ดังดีลูกค้าฟังแล้วถูกใจ คุณก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองเหมือนกับการทำดนตรีคาราโอเกะนะครับ ถ้าคุณใช้ sound ดี คนฟังเพลิน คนฟังชอบงานต่อไป คุณก็อาจจะมีสิทธิ์ได้เล่นอีกนะครับ เดี๋ยวถัดจากนี้ไปนะครับ เราจะมาสอนเซตค่ากล่องแยก8ลายกับโปรแกรมคาราโอเกะ หลายๆคนถามผมว่าแล้วโปรแกรมไม่แท้ โปรแกรมโหลดมาจากเว็บ โปรแกรมซื้อมาแผ่นปลอม มันจะเล่นได้ไหม เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับว่าได้ไม่ได้ก็ลองดูกันเลยนะครับ
ครับและนี่เราก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการเซตค่ากล่องแยก 8 ลาย1 soundpro Blackbox กันนะครับในตัวอย่างของเราจะเป็น Windows 8 Windows 7 Windows 8 Windows 10 เซตเหมือนกันหมดนะครับ คือเราไม่ต้องลง driver นะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกขวาที่ speaker นะครับ รูปลำโพงด้านล่าง เลือก Playback Device นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามองหาคำว่า Speaker USB Sound Device นะครับ ตอนนี้เครื่องหมายถูก Default ก็คือ USB พร้อมทำงานแล้วนะครับ แต่ครั้งแรกที่เราเสียบกล่องจะยังเป็น2ลายอยู่ คือยังไม่พร้อมที่จะแยกลายนั่นเอง เราคลิกซ้าย1ครั้งนะครับ สังเกตสีจะเป็นสีฟ้าขึ้นมาชัดกว่าเพื่อนนะครับ จากนั้นให้กด config นะครับ ครั้งแรกเนี่ย ถ้าเครื่องอื่นที่ยังไม่ได้เซตเหมือนเครื่องผมเนี่ย มันจะค้างอยู่ตรงสเตอริโอแบบนี้นะครับ จะเห็นรูปลำโพง2ใบ ให้เรากด 7.1 จากนั้นให้เรา next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ในตัวอย่างเนี่ยเราตั้งไว้แล้วนะครับ ก็จะขอข้ามไปแล้วกัน มันไม่ได้ยากนะครับ ตรงนี้คือ next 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 จน finish ไปนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าในคาราโอเกะนะครับ คือโปรแกรมของผมเนี่ยก๊อปมาวางไว้ใน ได E นะครับ เพื่อเป็นการทดสอบนะครับ ผมก็จะเขียนว่า xteam 2 แล้วกัน จากนั้นก็เข้า Kara Player นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโปรแกรมมันเป็นโปรแกรมแท้นะครับ ให้ดูนะครับ คลิกขวา รายละเอียดโปรแกรมนะครับ Haxman Karaoke Professional นะครับ เวอร์ชัน 2.0.0.38 นั่นเองนะครับ คือโปรแกรมไม่แท้เองนะครับ วิธีการเซตแยกลายสำหรับโปรแกรมไม่แท้นั้น ก็ไม่ได้ยากอะไร ทำตามผมไปนะครับ คลิกขวานะครับ ตัวเลือก ขั้นแรกให้เราไปที่อุปกรณ์เสียงนะครับ MIDI ขาออกเลือกเป็น Soundfont MIDI Port นะครับ จากนั้นไปที่ Soundfont นะครับ เลือกแยกลายช่องนะครับ ตรงนี้สำคัญ ถ้าเราไม่เลือกแยกลายช่องตรงเนี้ย มันจะแยกไม่ได้ มันจะออกแค่2ลายนะครับ จากนั้นก็กดตกลงนะครับ ให้เราทำการคลิกขวาอีกครั้งนะครับ แล้วไปโหลด Soundfont ก่อนนะครับ ตัวนี้ Soundfont เดี๋ยวผมจะลองหาโหลด จากในเครื่องดูนะครับ เป็นตัวทดสอบนะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกขวาเลือกที่แยกเสียง MIDI นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะตั้งค่าแบบรวดเร็วนะครับ ใครดูไม่ทันก็ไปดูตารางในเว็บผมได้นะครับ 1soundpro.com ผมก็จะทำเป็นตารางภาพไว้ เป็นภาพนิ่งจะได้เซตง่ายขึ้นนะครับ ครับ การแยกเสียง MIDI นั้นก็คือทำการคลิกขวานะครับ ในแต่ละช่องนะครับ คลิกซ้ายทีหนึ่งก่อนเลือก แล้วก็คลิกขวานะครับ เลือก Speaker USB Sound Device นะครับ เดี๋ยวทำตามผมไปเรื่อยๆนะครับ นะครับเป็นการเสร็จเรียบร้อยในการตั้งค่าแยก 8 ลายสำหรับโปรแกรมไม่แท้นะครับ จากนั้นก็กดตกลงนะครับ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบเพลงกันดูนะครับ ครับเมื่อเสียบ sound card นะครับเข้าที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราผ่านพอร์ต USB นะครับ <coughs> เราก็จะมาดูนะครับว่ากล่อง sound card ของเราไฟจะกระพริบนะครับสีแดงๆจึ๊บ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 เป็นจังหวะนะครับ จากนั้นเรามาดูที่โปรแกรมคาราโอเกะกันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าโปรแกรมตัวนี้ไม่ใช่โปรแกรมตัวแท้นะครับโดยการคลิกขวาเลือกรายละเอียดโปรแกรมอีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ตัวนี้แค่มองก็รู้แล้วนะครับ เราจะซูมออกนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นสัก 1-2 เพลงดู นะครับ กับ เปิดวงนะครับง่ายดี เดี๋ยวเราจะปรับที่มิกให้ดูนะครับ ว่าแยกได้จริงไหม ลองปิดเปิดแต่ละแท็กดูนะครับ กระเดื่องมาครับ กระเดื่อง snare นะครับผิดพูดผิด ดนตรีต่างๆนะครับเบส hi-hat อันนี้น่าจะเป็นทอมแต่เพลงนี้ทอมยังไม่ออกนะครับ อันนี้เป็นกีตาร์ นะครับอันนี้เสียงไม่ออกก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนเพลงดูนะครับมันจะได้เพราะบางเพลงเนี่ยถ้าชิ้นดนตรีนั้นไม่ออกมันก็จะไม่มีเสียงออกมานะครับ ก็เปลี่ยนดูนะครับ นะอันนี้เป็น percussion ช่องนี้ นะครับ นะ อันนี้ครบเลยเพลงนี้ ครบเลยนะครับ เพลงที่ครบๆเนี่ยจะทำง่ายเราก็พยายามจำไว้นะครับว่าเพลงไหนดนตรีมันออกครบๆเราก็ใช้เพลงนั้นเป็นตัวตั้งค่าแยกลายนะครับพอเรา mix เพลงแรกได้เพลงต่อไปมันจะง่ายแล้วครับ สนใจกล่องแยกลายนะครับ เอาไว้เล่น หรือจะไปออกงานนะครับ ติดต่อโทร 082 329 2891 1ซาโปมิวสิกนครปฐมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแบบง่ายๆนะครับว่าโปรแกรมปลอมก็เล่นได้ โปรแกรมแท้ก็เล่นได้นะครับ สนใจยังไงก็ตามเบอร์โทรเลยนะครับ และยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ในคลิปอื่นๆ เราก็จะมีสอนหลายๆอย่าง หรือรีวิวหลายๆอย่างให้ดูนะครับ ติดตามเราได้นะครับ